ครับขอต้อนรับเข้าสู่กศนตำบลหนองป่าก่ออำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงรายยินดีต้อนรับ ครับแล้วก็ก็จะเป็นป้ายเรื่องของศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ นะครับประจำตำบลนะครับ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศนะครับของกศนตำบลหนองปะกอนะครับ ก็มี ป้าย ของศูนย์ต่างๆนะครับ ศูนย์ส่งเสริมประชา ธิปไตย การเลือกตั้งประจำตำบล ศูนย์ดิจิทัลชุมชนนะครับแล้วก็ มาดูนะครับบรรยากาศในกศนตำบลนะครับครับก่อนที่มาก็ ไปจุดที่คัดกรองนะครับไวรัสโควิด สิบเก้า ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับบรรยากาศก็จะมีนะครับ มี มุมกาแฟนะครับมุมกาแฟแล้วก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นะครับผลิตภัณฑ์ของกลุ่มอาชีพเรื่องของการจักสานต่างๆนะครับหลายอย่างนะครับ จากนั้นก็จะเป็น นะครับสินค้าผลิตภัณฑ์ ห้าดี พรีเมียมต่างๆนะครับซึ่งจะเป็นกลุ่มของ วิชาชีพนะต่างๆนะครับ ซึ่งจะมีหลายอย่างนะครับเป็นผลิตภัณฑ์จากกกเป็นกระเป๋าจากกกเป็น ผลิตภัณฑ์ของชำร่วยอะไรต่างๆนะครับจากนั้นก็จะเป็น หกปี จากหกเดือนนะครับก็จะได้รับเกียรติบัตรนะครับต่างๆนะครับในหกปีนะครับจากนั้นนี่ก็เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์เรื่องของรีไซเคิลนะครับ จากนั้นก็จะมีนะครับ ทีวีมีอะไรต่างๆนะครับที่เป็นบรรยากาศของห้องประชุมนะครับ จากนั้นก็จะมี มุมรักการอ่านนะครับรักการอ่าน ซึ่งจะมีหนังสืออยู่หลายชนิดนะครับ สามารถที่จะศึกษาค้นคว้าได้นะครับจากนั้นก็จะเป็นมุมอินเทอร์เน็ตนะครับกศน Wi-Fi นะครับ นะจากนั้นก็จะเป็นห้องนะครับสถานที่ทำงานนะครับ จากบรรยากาศในห้องนะครับก็ จะมีมุมต่างๆนะครับ มุมต่างๆเป็นบรรยากาศนะครับสถานที่ทำงานนะครับ นะครับจากตัวนี้ก็ ก็จะเป็น มุมเกียรติยศนะครับซึ่งจะมี ใบเกียรติบัตรต่างๆนะสะสมหลายปีนะครับแล้วก็จะมีเอกสารต่างๆนะครับประเมินนะครับ มีสมุดเยี่ยมมีแผนการปฏิบัติงาน แผนการปฏิบัติงานประจำปีนะครับแผนการรายงานแผนสี่ปีต่างๆนะครับ ครับก็ มาดูบรรยากาศนะครับในห้องนะครับ ห้องทำงานนะครับ ห้องทำงานนะครับซึ่ง ไว้ติดต่อประสานงานการทำงานนะครับ ก็ ผมนาย nisit chaimuang ครับหัวหน้ากศนตำบลหนองปะกอ ขอขอบคุณครับผม